สวัสดีครับผมอาทิซาวแอนด์ไลท์มหาสารคามอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มา test เสียงนะครับ test เสียงเจ้าตัว power 2 ตัวนี้นะครับ เป็น power ในบ้านนะครับ เอามาขับตู้กลางแจ้งดูนี่ครับ กับตู้มอนิเตอร์ดูนะครับ ว่าเสียงจะประมาณไหนนะครับผม ชุดเครื่องปรุงตอนนี้เราใช้เป็น mix นะครับ XR ของ Behringer นะครับ XR 12 นะครับ แล้วก็ผ่าน cross เป็น cross 2ทางนะครับ จริงๆผมใช้ cross ตัวนี้ตัด ย่านมอนิเตอร์เฉยๆนะครับผม ส่วน cross ดิจิตอลเราไม่ได้ต่อนะ เพราะว่ามันเป็นระบบ 3 ทาง เรามาต่อเป็น 2 ทางนะครับผม ก็ผ่านสัญญาณผ่านโทรศัพท์ปกติเลยนะครับ ก็มี control ผ่าน iPad นะครับเหมือนเดิมนะครับ ส่วน ขุมกำลังของเรานะครับจะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนขุมกำลังของเราจะเป็นนี่ตัวจุ๋ๆนะครับ ประมาณเท่ามือเรานี่แหละนะครับ ตัวนี้ หมกเม็ดให้นะครับ เป็น class D นะครับ ตัวบนเป็น class D ธรรมดา ตัวล่างเป็นนาโกย่า class D bridge นะครับ กำลังวัตต์ของเดิมๆที่ติดแท่นเขาบอกว่า 3,600 วัตต์จะจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ขับดอกทัมนะครับโครงหล่อนะครับ2ดอกด้วยกันนะครับ ก็ว่าจะ test ที่2โอห์ม4ดอกแหละ เพราะว่า มันหาสายไฟไม่ได้เดี๋ยว วันข้างหน้าเดี๋ยวจะมา test 4ดอกให้ชมนะครับ ตัวด้านบนนี่ test เป็นมอนิเตอร์นะครับ มันเป็นระบบ mono นะครับ test มอนิเตอร์2ดอกนะครับ ว่าจะเสียงใสขนาดไหนนะครับ เป็น class D หมดเลยนะครับ class D หมด ของเดิมมันจะเป็น class AB นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปชมตู้กันนะครับ นี่นะครับมอนิเตอร์นะครับ เราจะใช้เป็นกลางแหลมนะครับ test ก่อนนะครับ เพราะว่าตู้เสียงกลางของเราด้านบนเนี่ย มันก็เป็นระบบ3ทางนะครับ เพราะว่า power เรามีแค่2แท่นมันเป็นระบบ mono ได้ไง ก็เลยต้อง test 2ทางนะครับ ส่วนขับเบียดด้านหลังผม test ใบบนนะครับ เป็นดอกทรัมป์นะครับ ใส่ดอกทรัมป์ของอบอ้อมนะครับ 1,200 วัตต์นะครับ เป็นดอกคู่นะครับ เป็นสูตรออเดอร์8นะครับ ตอนนี้ก็จะเคลียร์นี่ครับ เป็นตระกูลกลางแหลมให้มันใสๆแล้วก็คอเบสเข้าไปนะครับ ว่าจะเป็นเนื้อขนาดไหนนะครับผม power ที่ใช้ test ก็เป็นบ้านๆเลยนะครับ บ้านๆเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดีกว่าเนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดีกว่านะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะขอ แฟต นะครับ ปรับชุดEQ นะครับ EQ ปรับแฟตตรงกลางไว้หมดเลยนะครับ ส่วนชุด pre เราก็ปรับไว้ตรงกลางหมดเลยนะครับ ก็มาคัดที่ cross เอานะครับผมโอเค เดี๋ยวเอาไปชมคลิปเสียงกันนะครับ อาจจะไม่ได้ test แรงมากนะครับ อาจจะไม่ได้ test แรงมากนะครับ เอาเนื้อเสียงให้ชมให้ฟังกันว่าจะประมาณไหนนะครับ โอเค คลิป test เสียงนะครับ ตัวนี้ครับ 12 นิ้ว มันจะเป็นระบบ mono นะครับ ทั้ง2แท่นเลย 12 นิ้วเป็นมอนิเตอร์นะครับ 2 ดอก แหลมอีก 2 ดอก ส่วนตัวล่างครับ 18 นิ้วเป็นดอกทรัมป์นะครับ ทรัมป์โครงหล่อ นะครับ 2 ดอกนะครับ เป็น นาโกย่ากับ หน้าลายบ้านๆเลยนะครับ เป็น class D ทั้ง2แท่นนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ Control ผ่านมิกเซอร์ดิจิตอลแล้วก็ cross อนาล็อก one นะครับนี่นะ
Check subwoofer.
โอเคเดี๋ยวผมจะตั้งไว้นะครับ
Sound system. Please check your sound system installation. Okay, are you ready? The sound check song is ready to play. Check subwoofer. Okay, check the subwoofer is complete. Check the bass. Okay, bass check complete. Middle check. Okay, middle check is complete. Treble check. Okay, treble complete. Let's play it all.
Hahaha, nungguin ya, DJ Wahid, gaspol bro.
See those hands, let me see those hands, let me see those hands, let me see them, come on. Let me see those hands, let me see those hands, let me see those hands, let me see them, come on. Let me see those hands, let me see those hands, let me see those hands, let me see them, come on. Let me see those hands, let me see those hands, let me see those hands, let me see them, come on. Let me
Put your hands up everybody. I'm DJ Wahid Remix.
DJ Wahid Asik.
Gimana? Lanjut.
มองเห็นไหม นะครับ ตัวนี้ขับเบสตัวนี้ขับกลางแหลมนะครับ
Clap your hands for DJ Wahid Remix.
แรงนะครับขับเบสอะ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ volume ครึ่งหนึ่งแล้วก็ไฟวิ่งก็ประมาณครึ่งหนึ่งพอดีนะครับตั้งตามเกณฑ์นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เร่งมากนะครับยังไม่ได้เร่งมากนะครับตัวนี้สามารถรองรับ18 4ดอกนะครับผม ตอนนี้15หรือ12ครับ รองรับแค่2ดอกนะครับ แรงครับผมแรง
DJ Wahid Super.
โอเคนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับโอเคนะ นี่นะครับ ก็ จะ test ประมาณนี้นะครับ test ประมาณนี้นะครับอุณหภูมิความร้อนไม่มีนะครับเพราะว่าตอนใช้งานจริงๆมันจะ หนักกว่านี้นะครับตอนนี้แค่ test เฉยๆนะครับไม่อยาก รบกวนนะครับบ้านข้างๆเขานะครับก็ test ให้ฟังกันเนื้อเสียงคร่าวๆนะครับ เมื่อกี้ก็ประมาณ10 กว่านาทีเดี๋ยวผมจะไปตัดนะครับคลิปให้มันสั้นลงอีกทีนึงนะครับผมนะครับโดยรวมนะครับ ตอนนี้ก็ลั่นนะ ฟังแนวแสดงสดไหม เดี๋ยวผมจะ เสริมแนวแสดงสดให้ฟังอีก
ขอ ด้วยน้ำตามันไหล รินแต่อายได้ยินคำเว้า
สิติดลิขสิทธิ์บ่ล่ะ
คนหักกัน ว่าอายมีคนใหม่ว่าอายอย่าไปกับคนนั้นใจน้อง
ชุด EQ แล้วก็ชุดปรีสามารถปรับได้นะครับ
น้ำตาดวงทองที่อาย ได้เป็นฮักที่สุขสมหวัง ได้ไปเคยย่างร่วมทางแต่บ่มีวันได้ห่วมยาง กับอายต่อไป น้องมาตกสุดแขน เป็นผู้เก่า สุดทางกับความฮักเราให้อายโชคดีกับเขาเด้อฮักแห้งๆเด้ออย่าได้เจอคือน้องคนนี้ สุดแขนสิเหนียวรั้งอ้ายไว้ให้อ้ายกับเขาได้เดินทางนำกันดีบ่ต้องมาสนใจถ้าน้องสิตายในวันนี้หน้าที่ของน้องคือพาอ้ายมาสู่เขา อวยพรให้อายกับเขาได้เป็นฮักที่สุขสมหวัง ให้ได้แค่ย่างร่วมทางแต่ว่ามีวันได้ห่วมยาง อายต่อไป
นะครับ ตอนปิดก็ตัดการทำงานนะครับ นี่ตัดการทำงานเลยนะครับ ตัดการทำงานเลยไม่มีปุปะนะครับ ตัวนี้ตัวล่างเป็นนาโกย่านะครับ ลงเป็น class D bridge นะครับ ส่วนตัวด้านบนเป็น class D ธรรมดานะครับ รองรับที่ 4 โอห์มนะครับ ตัวด้านล่างรองรับ 2 โอห์มนะครับผม แล้วก็ การตัด cross ของ 2 ทางนี้ก็ตัดบ้านๆเลย จริงๆแล้วใช้เป็น cut monitor เฉยๆนะครับ แต่ผมเอามา test ให้มันเป็น 2 ทางนะครับ เพราะว่า cross ดิจิตอลมันเป็นระบบ 3 ทางนะครับ ลง preset 3 ทางไว้นะครับ ไม่ได้ต่อเป็น 2 ทางก็เลย test ให้ฟังคร่าวๆนะครับ ผ่าน mix ดิจิตอลนะครับบ้านๆเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับ ใครสนใจ power งานโม แล้วก็งานประกอบนะครับ สนใจสอบถามได้ที่เบอร์ 0829203353 นะครับ ID Line ลิงก์ Facebook ก็อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะ กดเพิ่มเติมดูรายละเอียดได้เลยนะครับผม คลิปนี้ผมอาทิซาวก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็ลาไปก่อนครับ ลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามาอัปเดตให้ชมใหม่นะครับผม สวัสดีครับ